หูฟังบลูทูธจาก Monster รุ่น XT05 unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือหูฟังบลูทูธจาก Monster รุ่น XT05 มีไฟด้วย แถมจุกยางหูฟัง 2 ขนาด สายชาร์จแบตเตอรี่ และคู่มือ กล่องเคสชาร์จเงาสวยมากเลยนะครับ เปิดออกมาปุ๊บก็จะเจอกับหูฟังของเรานะ เอาหูฟังออกมาดูกัน อันนี้เป็นทางด้านนอก ทางด้านข้าง และทางด้านในนะครับ ใส่จุกยางหูฟังมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแถมเพิ่มมาอีก 2 ขนาด เปิดบลูทูธที่มือถือขึ้นมาแต่เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Monster XT05 นะครับ มาลองฟังเสียงกันเลยนะครับ วิธีการควบคุมคลิปวิดีโอก็ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าต้องการหยุดเล่นคลิปวิดีโอชั่วคราวให้แตะเร็ว2ครั้ง คลิปวิดีโอจะหยุดเล่น ถ้าต้องการกลับมาเล่นเหมือนเดิมก็แตะเร็ว2ครั้ง คลิปก็จะกลับมาเล่นเหมือนเดิม ถ้าต้องการเล่นคลิปถัดไปให้แตะเร็ว3ครั้งที่หูฟังด้านขวา จะเริ่มเล่นคลิปวิดีโอถัดไป ถ้าต้องการย้อนกลับมาเล่นคลิปวิดีโอเดิมให้แตะเร็ว3ครั้งที่หูฟังด้านซ้าย จะย้อนกลับมาเล่นคลิปวิดีโอเดิม ถ้าต้องการเพิ่มเสียงให้แตะ1ครั้งที่หูฟังด้านขวา แตะไปเรื่อยๆ เสียงจะขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าต้องการลดเสียงในคลิปวิดีโอให้แตะ1ครั้งที่หูฟังด้านซ้าย แตะไปเรื่อยๆ เสียงจะลงไปเรื่อยๆนะครับ เชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธเวอร์ชัน5.4 ชาร์จเต็ม 1 ครั้งฟังเพลงได้ต่อเนื่องยาวนานประมาณ 5-8 ชั่วโมงนะครับ และถ้ารวมกล่องเคสชาร์จเข้าไปด้วย ฟังเพลงได้ต่อเนื่องยาวนานประมาณ 30 ชั่วโมงเลย เหมาะสำหรับการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์